พอผ่อนบ้านครบ 3 ปีเนี่ยระหว่างรีไฟแนนซ์ย้ายธนาคาร หรือว่าขอลดดอกเบี้ยรีเทนชั่นกับธนาคารเดิม เราจะเลือกแบบไหนมันต่างกันยังไง สรุปมาให้ในโพสต์นี้แล้วครับ ในโพสต์นี้ครับผมทำตารางสรุปข้อมูลมาให้ครับว่าการรีไฟแนนซ์ไปธนาคารใหม่ กับการรีเทนชั่นหรืออยู่แบงก์เดิมเนี่ยมันต่างกันยังไง ทุกคนก็รู้ใช่ไหมครับว่าพอผ่อนบ้านครบ 3 ปีแล้วเนี่ยดอกเบี้ยมันจะลอยตัวใช่ไหมครับจาก 3 ปีแรกอาจจะอยู่ที่ประมาณ 3 นิดๆเนาะพอปีที่ 4 เป็นต้นไปเนี่ยนะครับดอกเบี้ยมันลอยไปเป็น 7%แล้ว ดังนั้นการรีไฟแนนซ์หรือรีเทนชั่นเนี่ยเป็นกระบวนการที่สำคัญมากๆนะครับที่ทุกคนที่ผ่อนบ้านต้องทำกันเพื่อช่วยประหยัดดอกเบี้ยให้มันถูกลงนะครับแต่ก็อย่างที่ผมสรุปมาให้แหละครับ การรีไฟแนนซ์และรีเทนชั่นเนี่ยมันก็มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกัน ผมไม่ได้บอกว่ารีไฟแนนซ์ดีกว่า หรือว่ารีเทนชั่นดีกว่านะครับ มันขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของเรา เงื่อนไขของเราคืออะไรครับ ทั้ง ยอดหนี้คงเหลือของเรานะครับ รวมไปถึงอัตราดอกเบี้ยที่ธนาคารนั้นๆกำหนดนะครับ เนี่ยมันมีปัจจัยหลายอย่างที่ผมว่ามันต้องเอามาพิจารณาประกอบด้วย ดังนั้น